สาวโคราชจะพาตำน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้าพ่อพี่น้อง สาวโคราชจะใส่ พริกแห้ง แล้วก็ พริกสด กับกระเทียม น้ำจิ้มซีฟู้ดสาวโคราชจ้ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวปรุงเครื่องน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยจ้าพ่อพี่น้อง ตำพริกเสร็จแล้วพ่อพี่น้องเดี๋ยวสาวโคราชจะมาปรุงเครื่องเด้อจ้ะตอนนี้ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพบกับสาวโคราชสวัสดีสาวโคราชกินแซ่บตามเคยจ้ะวันนี้สาวโคราชจะพามาทำ ยำสาหร่ายซีฟู้ดนะจ๊ะเนาะยำสาหร่ายทะเลซีฟู้ดจ้ะ เดี๋ยวขอปรุงเครื่องน้ำยำก่อนเด้อพ่อพี่น้อง สาวโคราชก็จะใส่น้ำน้ำตาลจ้ะ ใส่น้ำตาล คือทำทีเนี่ยเก็บไว้เก็บไว้ได้นานเลยจ้ะพ่อพี่น้องสาวโคราชเก็บไว้นานเลย ชูรส เนาะ <laughs> นี่จ้ะมะนาวพ่อพี่น้อง บีบมะนาวจ้ะ โอ้โห กล้องสั่นสะเทือนได้พอพี่น้อง นี่เลยจ้า วันนี้มีเพื่อนมาด้วยเพื่อน เพื่อนสาว
เอาของดีมาฝากนาง
เดี๋ยวค่อยโชว์เดี๋ยวค่อยโชว์เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูโอ๊ยกล้องสั่นว่ะพี่น้อง น้ำจิ้มสูตรสาวโคราชจ้า บีบมะนาวแล้ว นี่จ้าน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรสาวโคราชเสร็จแล้วจ้าพ่อพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่น้ำยำก็ได้ จิ้มอะไรก็ได้เนาะ นี่จ้า วุ้นเส้น ยำ เห็ดจ้ะเห็ดเข็มทองพ่อพี่น้องเห็ดเข็มทอง แล้วก็เห็ดหอม สาหร่าย นี่จ้ะ สาหร่ายที่ที่ ใส่ต้มจืดด้วยจ้ะเด้อพ่อพี่น้องสาวโคราชเอามายำ น้ำลายแตก ยังไปไม่ถึงไหนเลยพ่อพี่น้อง <laughs> น้ำลายแตกจ้ะ ไปยั่วเลยเนาะ นี่ก็ผัก มีผักชีต้นหอมขึ้นช่าย หัวหอม โอ้โอ้ ดูจากสีสันพ่อพี่น้อง ดูน้ำจิ้มจ้ะน้ำจิ้ม พี่น้องดูน้ำจิ้มสาวโคราช แซ่บยั่วๆเลยพ่อพี่น้องมา แล้วใส่เลยจ้า หมึกเป็นหมึกกระดองจ้าพ่อพี่น้อง แล้วก็ กุ้ง น่ากินไหม สาวโคราชน้ำลายไหลแล้ว <laughs> อืม ยั่วๆเลยยั่วๆเลย ขออนุญาตชิมก่อนเนาะ ขอชิม น้ำน้ำอ่ะ <laughs> เป็นหมึกแล้วกัน แบบนี้เลยจ้ะ ลองชิมนะ อืม อร่อยจ้ะพ่อพี่น้อง อืม อร่อยมาก มาจ้ะ เสร็จแล้วยำ จัดใส่จานเลยจ้ะพ่อพี่น้อง ยำสาหร่ายทะเลซีฟู้ด ยั่วๆสาวโคราชจ้า
ฮะ กันเนี่ยสปอร์ตแล้วก็ชุดแบบ
เทลงถาดเลยพ่อพี่น้อง
เดี๋ยวฉันยังไม่ได้ถ่ายให้กัน
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พบกับสาวโคราชสวีเดนกินแซบและวิลเลียมสวีเดนอยู่นี่ <laughs> แล้วก็มีเพื่อนสาวมานั่งกินด้วยจ้าพ่อพี่น้องมากิน ยำสาหร่ายทะเลซีฟู้ดยั่วๆจ้ะมาเด้อจ้ะเด้อพ่อพี่น้องมากินกับสาวโคราชไม่ลองรับทั้งเพลงเลยจ้ะเอาเพื่อนลุย
ตัวไหนดี
<laughs> กินเลย ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋ากินกำลังอร่อยเลยจ้าเสียงหายจ้ะพ่อพี่น้อง เสียงหายต้องขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยจ้ะสำหรับคลิปนี้สาวโคราชขอลาไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้า